One, two, three, four, five, six, seven, eight.
มึงถ่ายรูปรองเท้า มึงบ้าขนาดนั้นเลยเหรอ
บ้านพ่อ
อัดวิดีโอ
เพิ่มถ่ายคลิปอะไรกันก็
ไปถ่ายคลิปไปเกิ้งกัน
อย่าบอกว่าถ่าย
เฮ้ยบอลมันโคตรเบาเลยนะหมอม
เฮ้ย อย่าบอกนะว่าเราถ่าย นะ เดี๋ยวเราถ่าย แต่มันไม่รู้เขาว่าเราถ่ายเดี๋ยวเราค่อยนั่นนะ
เราจะพยายามเราจะไม่ให้ลูกบอล
อย่า ห้ามไม่ออกนะ
ไอ้ก้องก็จะรู้ยังว่าใคร
รู้แล้วน้องเขาขึ้นรถไปแล้วหนิง
ใครอะ จริงเหรอขึ้นรถบัสเหรอ
ยิงสิ มันเตะเข้าใต้รถนั่นเสร็จมันเข็บขึ้นรถเขานั้นเลยคันที่เหยียบมัน
เออ
รีบวิ่งขึ้นมาเลยไอ้น็อตบอก
เร็วชิบหาย
เอายังไม่กลับดีเหรอ แล้วป้าป้า แล้วป้าหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวเราสะสมตังค์ถึงช่วยไหม
มันเป็นยาง ไม่ช่วยนี่เราสะสมซื้อคอมอยู่นี่ครึ่งปียังไม่ได้เดียว
100 บาทก็ดีนะใครมีน้ำใจ
เดี๋ยว
เนี่
ก็
เราช่วยเราได้
ยเราซื้อมา 250
100เราได้ค่าอาหาร
ช่วยไหม
ไม่ช่วย เราได้ค่าอาหารกลางวันเดี๋ยวเราช่วย
แล้วมึงจะพูดทำไมครับจริงเหรอจะช่วยเหรอ
20 บาท
เดี๋ยวคนวิ่งไปเลย
น้องยกไปเอามาด้วย
ไปพ่อเราไปก่อนเราไปก่อน
เดี๋ยวเราก็ไปซื้อละพ่อมาช่วยนะ
เราไปก่อนเราไปก่อน เฮ้ยแบบนี้ก็ไม่สวย
อะไรนักหนาวะเนี่ยอันนากล้องนี้แม่จะให้ซื้อแล้วแม่จะด่าแม่ฉันว่า
เออ
เออซื้อ
กูว่าไม่ใช่ดาวอะ
ทำไมทุบ
ขาทิ้งแม่ง
อ้ายอีเหี้ยเจ็บอีควายอีเบิร์ดอีเลว
ข้าจริง ถึงก็บอกจะลืมบอลไว้ที่โรงเรียน
ไม่รู้ด่าเลย เรายังไงแม่มันก็ต้องรู้อยู่ดีเพราะว่ายัง
เฮ้ย เออ
เพราะว่า
แม่เรารู้อยู่แล้วมา แม่จะบอกว่าแม่จะไม่สนใจ
เพราะลูกบอลมันเก่าแล้ว
ล้วงเข้าไปข้างในได้
นี่
3 ปี
เลย
ตั้งแต่
น้องเรานั้นไม่ถึงปีไม่ถึง 2-3 เดือนหายแล้ว เพื่อนรัก
นี่ตั้งแต่ปไหนนี่
ปีหนึ่ง
พอลูกนั้นแตกป.2พ่อกูก็ซื้อให้ใหม่
ป.2
เอามาไหมลูกนั้นแตกอะ พ่อกูทำก่อน
เอาพ่อมึงทำเอง
ทำมายังไงอะพ่อกูสูดลมตรงเนี้ยเสร็จทีนี้หัวน้ำมันแรงเลยบอลยัดแม่ ไอ้เปรตตรงเนี้ย หัวจุบตรงเนี้ย มันจะมีหัวจุบตรงเนี้ยไหม ไอ้หัวจุบเนี่ยยัดแม่ปลุกยัดแม่หลุดมาเลยแตกแบบนี้เลยอะแล้วหัวจุบอยู่ไหนแล้ววะมันจับ
เออแต่เราอย่าตลกไม่หายเด็กแถวบ้านเรา
บอลก่อน หัวจุบน่าจะอยู่นี่
ตอนไอ้อ้อมไม่อยู่นะเด็กแถวบ้านเราอะนะ
บอลเนี่ยยังดี มันจะไม่มีหัวจุก เออ มันจะเป็นรูโหเลยเออ
นี่ ปัง
นั่นแหละพ่อกูทำนี่
ไปปังนี่ไหมอ่ะ
ข้างๆแตกหมดเลย
นี่มันไม่ใช่มีหัวจุกแล้ว
ชิบหายมัน
มันจะเป็นดีนะมันทำอยู่
มันจะมีข้างในหนึ่ง
เฮ้ยเซฟตันเปิดเพลงเหรอ
มึงอย่าชี้นะ เก็บไว้ที่ระลึกว่าเด็กเหี้ยทำ
ไอเซฟ ผู้ชายผู้หญิงผู้ชาย
ทำไมขาดอ่ะ
อย่ายุ่งนะไปโป้
ขอไม่ใช่เด็กต้องงอกนะ
ไม่ต้องไปบอกใครด้วยนะ
สู
ไปโป้เป็นคนชอบเสือกไปบอกใคร
งขาวเหี้ยมา สูงขาวมา
ไม่ต้องไปบอกใครนะ
สูงขาวมา
อย่าไปบอกใครยันไปโป้
สูงขาวผมมา
อะไรอ่ะอย่าไปบอกใครยัน
แม่เรารู้
น้องเรานี่ชอบบอกใคร
แม่เรารู้อยู่แล้วเซฟ
มันก็บอกเรากำลังสะสมตังค์ได้แล้ว
เซฟ เซฟตันเปิดเพลงเหรอ
ไม่ได้เบิด
แล้วเพลงมาไหน
พ่อกูด่าแล้ว แม่กวนไม่ด่ามา
โหฟาหรือเปล่า
เฮ้ยกลับแล้วนะ
บ๊ายบาย
ไปแล้วไปแล้วคู่กรณี
ไปใครบ้าง อ้าวรถมาแล้ว เฮ้ยเบาไม่ใช่ได้เอาเอ็มใช่ได้เอามา
ลูกบอลถูกรถชนเหรอ ไม่ใช่
รถเกียร์ Goodbye see you again
เพื่อนโทรหาป้าหนึ่งบอกป้าหนึ่งมารับมา
วันจันทร์ บายบายบาย
ว่าแม่มึงเห็นแหละ
ไอ้ก้องเสียใจด้วย
ผู้ใหญ่ก็คือผู้ใหญ่สิ
เธอบอกป้าหนึ่งให้มารับไปเปอร์
เหมือนตอนที่เราเป็นแมนกูแมวก็ต้องรู้
รู้หมดเลยครูนั่งอยู่นั่นเรียงแถว
ไปหมดแล้ว
ทุกคนเลยตอน
ครูเล็กก็ตกใจ เสียงโคตรดังเลย
แต่กูไม่ได้ยินว่ะ
อ้าวไอเสียงนั้นคือเสียงบอลแตกเหรอ
หมาได้ควายขี้มา
อ๋อนึกว่ารถยนต์ตก
<laughs> ตลกไปโหฮะ
นึกว่ามีคนยิงกัน
ข่าวจะดัง ดีนะที่กูรักไม่อยู่ ไม่อยู่
อืม
กูรักไว้ รักไปแล้ว
ครูแมวก็เห็นเหรอ
ครูแมวอยู่ทุกคนอยู่มาเลย
ต้องยัดไส้เข้าไป
แล้วทุกคนก็หันมาทางบอล ทุกคนก็หันมาทางที่บอลตอน
เขามามุงหมดเลย
เออเขาหวานเขายืนเขานั่งหน้าหันมันเลย
หันมาหมดเลย
คนขับรถอะไม่ใช่ลงมาดูอะไรเลยแล้วก็ขี่
เออ
แม่เกมนี้เลย
ไป
เออ หาไปละ
โอ้ย
เดี๋ยวไปยินด่ากูอีกอะไรแต่บอลเด้อ
เอ้ยอย่าเล่น